มันอยู่ไหนไอ้เจ็ด5 วิ 6 วิ 3 2 1นี่ไง นี่เห็นป่ะทุกคน เอา <laughs> ไม่ใช่เจ็ดว่ะไอ้สัส เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยกลับมาพบกับเกม Suspect อีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มีโหมดใหม่มาอีกแล้วทุกคนนั่นก็คือโหมดนี้ คือแบบผมไปเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็คือโหมดนี้มันจะเป็นคร่าวๆแบบว่า ให้ตัวเราอ่ะ คนที่มีหน้ากากอ่ะ สามารถไปต่อยฆาตกรได้เว้ยทุกคน แต่ทุกคนต้องแน่ใจก่อนนะว่าคนนั้นเป็นฆาตกร 100% ถ้าทุกคนไปต่อยแบบมั่วๆแล้วก็ มันจะทำให้ตัวเราเองอ่ะตายเว้ยถ้าไม่ใช่ฆาตกรอ่ะ แล้วคนที่อยู่ข้างๆเราเห็นใช่ปะมันก็จะโหวตคนมั่วไปหมดเลยเว้ยทุกคนนั่นแหละ ต้องระวังให้ดีโอเค ผมก็จะไปเล่นให้ดูเลยเฮ้ยแล้ววันนี้ผมก็มี ยีราฟทุกคนผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลย400กว่าเพชร ไปเล่นให้ดูกันเลย จัดไป ด้านนี้ก็จะมีฆาตกร2นะทุกคน ปิดเสียงแป๊บโอเค โอเคทุกคนแล้วผมก็ได้เป็นคนใส่หน้ากากด้วยเว้ย ไปลุยกัน เนี่ย ถ้าได้เป็นใช่ไหมมันจะมีหน้ากากอยู่บนหัวเห็นปะชื่อเราจะเป็นสีเขียวด้วย โอเค เรียงแท็ก ทำภารกิจให้เรียบร้อย โอ้ไม่ใช่ ตุ้มหูเป็นของเจคนนี้ โอเค ถ้าคนนั้นเป็นฆาตกรใช่ปะเราต่อยได้ ต่อยหัวหลุดเลยแหละเฮ้ยอย่า แพนด้าอย่ามามั่วอย่ามามั่ว นี่ปะเห็นปะทุกคนมันจะมีคำว่า punish เนี่ย นั่นแหละทุกคน ถ้าไปต่อยก็แบบฆาตกรหัวหลุดเลยแหละทุกคน เดี๋ยวซ่อมปั๊บ โอเค เอ๊ยยังไม่เจอเยอะเลย ทุกคนคือตอนนี้มันผมรู้คร่าวๆแล้วว่าใครจะเป็นผมไม่แน่ใจ 100% นะแต่ผมจะไปทำเพื่อทุกคน คนนี้คนที่โทษคนอื่นนะว่า คนนี้เป็นคนนั้นเป็น มันคนนั้นนะอาจจะเป็นก็ได้ อย่างเช่นไอตัวสีเหลืองๆเนี่ยไอเจสเนี่ยมันบอกว่าเบสซี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเบสซี่ผมคิดว่าไม่ใช่เบสซี่ เดี๋ยวตาหน้าผมจะไป ต่อยไอตัวสีเหลืองนะมาดูกันทุกคนถ้าเกิดไม่ใช่เจสอะทุกคนผมจะ ตายเลยผมจะตายเองเลย แต่ถ้าใช่ ฆาตกรก็แบบฆาตกรก็จะตายเหมือนกัน ดังนั้นผมขอ skip ก่อนเจสเอ้ยแต่ถ้าไม่ใช่พิว แสดงว่าเจสแน่นอน เพราะว่ามันโทษคนอื่น นั่น เจส ไอ้เจสแน่ ผมจะไปต่อยมัน ทุกคนผมจะไปต่อยมันเดี๋ยวผมทำนี่แป๊บ โอเค มันอยู่ไหนไอ้เจ็ด5 วิ 6 วิ 3 2 1นี่ไง นี่เห็นป่ะทุกคน เอา <laughs> ไม่ใช่เจ็ดว่ะไอ้สัส ทุกคนเห็นป่ะ <laughs> ผมตายเอง เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดได้เว้ยทุกคน ถ้าเราไปฆ่าคนผิดแล้วเราตายเองอะ สรุปคือไม่ใช่เจดนะทุกคน และเห็นปะทุกคนก็เริ่มโหวตเจดละ
Security.
สวยเลย
Yeah, it's Jade. I just arrived at the security, then there's Jade.
เห็นปะ <laughs> คนที่บอกว่าเจด ไม่ใช่ ผมฆ่าตัวเองทุกคน ถ้าฆ่าฆาตกรได้ก็แบบจะดีไปเลย แต่ถ้าฆ่าผิดคนก็เราก็จะตายเองแบบที่เห็นนั่นแหละ <laughs> บายบายเจด ผิดคน
จบแล้ว
ตายเลยเจด โทษทีเจด ระเบิดอยู่ตรงนี้
அது எப்படி பெப்பர் சேர்த்தா?
เฮ้ย
ஃபஸ்ட்டு.
แพนด้า ไม่ใช่แพนด้า ใครวะ ฆ่าปุ๊บลงท่อเลย มองไม่ทันเมื่อกี้ เบสซี่บอกบอม สตีวอน ระเบิดอย่างคนทำงานนะทุกคน รีบๆ ไม่มีใครตาย ยังไม่มีใครโดนเตะนะทุกคน เมื่อกี้ฟัสซี่หรือเปล่าเนี่ย มันสีดำๆขาวๆคล้ายๆนั่นจริงด้วย ว่าแล้ว ฟัสซี่เป็นคนฆ่ากับอินนิกจริงด้วย